ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสอง ได้ยินแล้วโอเค วันนี้ หลวงพ่อรู้สึกว่า ดีใจมาก มีเด็กมานั่งด้วยแล้วเขารับปากว่าโตไปเขาจะบวชให้พ่อแม่เขา1 พรรษา3 เดือน เสร็จแล้วก็ดีใจมากที่ มาได้พาพระเณรมา บิณฑบาตที่นี่ได้รับความเมตตาอย่างใหญ่หลวงจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ พระราชญาณกวีให้ความอนุเคราะห์ แล้วก็บิณฑบาตแล้วก็ภูมิใจที่คนไทยได้พากันมาใส่บาตร เสร็จแล้วก็ได้ร่วมกันใส่บาตร แล้วหลวงพ่อก็ได้นำพระทิเบตท่านมาใส่บาตร แล้วที่ประเทศเขาไม่มีการบิณฑบาตแล้วก็วันนี้เขาใส่บาตรเขาดีใจมาก ที่ได้ฉันในบาตรที่ได้บิณฑบาตเขานึกถึงพระพุทธองค์ เมื่อสมัยพุทธองค์ท่าน ทรงผนวดแล้วพระองค์ก็เดินบิณฑบาตเมื่อพระองค์เดินบิณฑบาตแล้วก็ พวกเขาได้เดินตามรอยบาทของ พระพุทธเจ้า และอีกสำคัญหนึ่งก็คือได้นั่งฉันในบาตรใต้ต้นไม้ ได้ฉันในบาตรใต้ต้นไม้แล้วเขาก็ได้เรียนรู้หลวงพ่อก็ได้แนะนำถึง การฉันในบาตรว่า จะตักอาหารมากอาหารน้อยอย่างไร เขาก็ตั้งใจปฏิบัติมาก พระพุทธศาสนาในโลกนี้มีหลายหลายนิกายหลายชาติหลายภพหลายชาติ องค์ที่มาทั้งหมดนี้เป็นชาติทิเบต ปกติแล้วจะมีพระมา 3-4 ชาติ มีพระทิเบต15พระศรีลังกา15พระพม่า15พระเขมร15พระลาว15แต่ละประเทศนั้นยังไม่พร้อม แล้วประเทศศรีลังกาพร้อมแล้วพอไปถึงไปยื่นขอวีซ่าไม่ได้ ก็เลยได้เฉพาะพระ ทิเบตมาปีหน้านี้ก็จะมีพระหลายหลายชาติด้วยกันก็ถือโอกาสนี้บิณฑบาตญาติโยมว่าปีหน้ามาใส่บาตรอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ท่าน มัทพระท่านไม่ให้ไปพระท่านจับไว้ตรงนี้ เสร็จแล้ว เขาก็ดีนะเขาก็ไม่กล้าไปเพราะกดแรงมากเขาลุกก็กดไว้ ด้วยเหตุนี้ถ้าโยมไหนอยากให้ลูก รู้จักบุญคุณของพ่อแม่รู้บุญคุณของศาสนาก็ต้องนำพาเข้ามาตั้งแต่เด็กอย่างนี้ถ้าโตแล้วมันดัดยากเพราะฉะนั้นโยมอยู่แถวนี้โชคดีมีพระเดชพระคุณ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณท่านอยู่ไม่ห่างจากโยมนัก ถ้ามีเวลาเสาร์อาทิตย์ก็พากันมาใส่บาตรแล้วก็ฝึกนิสัยเขา ให้เป็นลูกที่ดีคำว่าเป็นลูกที่ดีนั้นหนึ่งต้องรู้จักบุญคุณพ่อแม่ สองรู้จักบุญคุณของศาสนา สามต้องรู้จักบุญคุณของแผ่นดิน เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้ลูกเราเป็นที่พึ่งของชาติศาสนาและแผ่นดิน เราจะต้องพาเขามาฝึกหัด พามาวัดมาวาตั้งแต่เด็กอย่างนี้ ขอความสุขความเจริญในศีลในธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า จงบังเกิดมีแด่พุทธบริษัท ผู้ใฝ่ธรรมใฝ่ความสงบสุขทุกๆ ท่านเทอญ โอเค ลุกลงไปนั่งตรงนี้ นั่งตรงนั้นแหละ